เกือบได้เลิกกันกับฝรั่ง เพราะว่าติดเพื่อนคนไทย สาวน้อยท่านนี้นะคะ เธอเข้ามาเล่าให้ป้าแก้วฟัง เธอบอกว่า เธอได้รู้จักพบรักกับหนุ่มต่างชาติคนหนึ่งนะคะ ประเทศสวิตเซอร์แลนด์ หลังจากที่คบหากันมาได้ 5 ปี เขาก็เลยทำวีซ่าให้เธอมาที่ประเทศนี้นะคะ ประเทศสวิตเซอร์แลนด์ หลังจากนั้นก็ใช้ชีวิตเรื่อยมานะคะ เขาบอกว่าถ้าเธอเหงา เธอสามารถไปหาเพื่อนได้นะ เป็นบางครั้ง ซึ่งเธอก็ <coughs> โอเค จากนั้นเธอได้เริ่มรู้จักเพื่อนคนไทยในกลุ่มที่ชอบเฮฮาปาร์ตี้นะคะ เธอก็ออกปาร์ตี้นะคะ แรกๆก็เฉพาะศุกร์เสาร์อาทิตย์ เธอไม่ทำงานนะคะ ซึ่งสามีก็บอกพยายามให้เธอหางานทำ เธอก็บอกเธอยังไม่เก่งภาษานะคะ หลังจากนั้นด้วยความที่ติดเพื่อนติดเฮฮาปาร์ตี้แล้วผัวไม่ห้ามนะคะ เพราะว่าผัวอ้างว่าเหงา คือถ้าเหงาคุณสามารถออกไปได้เลย ผ่านไปเดือนปีนะคะ <coughs> ผ่านไป 2 ปี แฟนก็เลยถามว่าคุณหยุดได้หรือยัง การที่คุณออกไปคบเพื่อนผมไม่เคยห้าม แต่การที่คุณออกไปทุก weekend ผมทำงานจันทร์ถึงศุกร์ เสาร์อาทิตย์ผมต้องการอยู่กับครอบครัว ไม่ใช่มานั่งเลี้ยงลูก เขาบอกแบบนี้นะคะ <coughs> เธอก็บอกว่าจันทร์ถึงศุกร์ฉันก็เลี้ยงลูกแล้วไง คือศุกร์เสาร์อาทิตย์ก็ให้ฉันออกไปพักผ่อนได้ไหม เขาบอกว่านานๆครั้งหนึ่งเขาไม่ว่า แต่การที่คุณคบเพื่อนแบบเนี้ย มันไม่ใช่ คือถ้าคุณยังไม่เลิกทำแบบเนี้ย เราแยกทางกันดีกว่า เพราะว่ามีเมียเหมือนไม่มีนะคะ เธอก็เลยโวยวายว่าอะไรแต่งงานฉันมาเนี่ย เพื่อที่จะให้ฉันมาเป็นคนรับใช้คุณนู่นนี่นั่นเหรอนะคะ เขาบอกว่างั้นเราห่างกันสักพัก เธอก็อึ้งสินะคะเขาจะส่งตัวเธอกลับไปเมืองไทยนะคะแล้วก็เอาลูกไปด้วย เธอก็บอกไม่เอา ไม่เอาลูกไปด้วย ถ้าเอาลูกไปด้วยฉันจะกลับมาได้ยังไงนะคะ <sighs> เขาก็กลุ้มใจนะคะ <coughs> เขาก็บอกว่า งั้นคุณกลับไปคนเดียว แต่ผมไม่ส่งเงินให้คุณใช้นะ เธอก็บอกไม่เอานะคะ สุดท้ายเธอก็ต้องเอาลูกไปด้วย แล้วก็เขาก็ส่งเงินมาให้เธอใช้เดือนละ 20,000 นะคะ ถามว่าแรกๆเธอสำนึกไหมไม่นะคะ ไม่สำนึกนะคะ เธอก็ทิ้งลูกไว้กับพ่อแม่ แล้วเธอก็ไปปาร์ตี้กับเพื่อนเหมือนเดิม สุดท้ายแล้วแฟนหยุดส่งเงินให้เธอแต่โอนมาให้ทางพ่อแม่เธอเดือนละ10,000นะคะ เธอก็โวยวายนู่นนี่นั่นสรุปเธอกูไม่ง้อก็ได้นะ เธอก็พยายามที่จะหางานทำ แต่ว่าทำที่ไหนก็ไม่ทน เธอบ่นว่าเธอลำบากเขาใช้งานหนักเงินเดือนน้อยนู่นนี่นั่นนะ สุดท้ายก็ได้มาตกผลึกว่า เออ ไปง้อผัวหน่อย ถ้าสมมุติว่า ลดการ ปาร์ตี้หรืออะไรเนี่ยมันน่าจะดี เพราะว่าหลังจากที่ไม่มีเงินนะคะ เพื่อนๆหายหัวหมดเลย พอรู้ว่าเธอบินกลับมาเมืองไทย เพื่อนๆที่ต่างประเทศก็ไม่ได้ติดต่อเธอเลยนะคะ เธอก็ได้รู้ว่าอ๋อมันเป็นแบบนี้นี่เอง เพื่อนเวลามีปัญหาไม่ช่วย แต่ว่าเวลามีความสุข หรือว่าไปกินเลี้ยงกินอะไรกัน เพื่อนโอเคนะคะ เธอก็เลย โทรไปง้อผัวว่าขอเวลาขอโอกาสนะคะ คือฉันรู้แล้วว่าเกิดอะไรขึ้นกับชีวิตฉัน หลังจากนั้นก็ เขาก็ให้เธอกับลูกกลับมาอยู่ที่ประเทศสวิตเซอร์แลนด์เหมือนเดิมนะคะ หลังจากที่ลูกเข้าเนอร์เซอรี่ เธอก็หางานพาร์ทไทม์ทำนะคะ พอลูกเข้าโรงเรียน เธอก็หางานประจำทำ ซึ่งตอนนี้เธอบอกเธอไม่คบหาใครเลย ซึ่งเธอไม่ได้โทษเพื่อน แต่เธอโทษตัวเองนะคะ ที่อาจจะเข้าไปในกลุ่มสังคมที่ผิด แล้วก็ เพลิดเพลินนะคะ หลงแสงสีเสียง หลงความเพลิดเพลินไปจนลืมครอบครัวตัวเองว่าตัวเองแต่งงานแล้วนะ ต้องมีความรับผิดชอบในจุดนี้นะ ต้องคือไปได้แต่ว่าต้องมี limit แต่ของเธอมันเกิน limit นะคะ เธอก็เลยอยากฝากเรื่องนี้ไว้เป็นอุทาหรณ์สอนใจสาวๆหลายๆคนนะคะ ที่ สามีบอกว่า อ่ะคุณสามารถไปเที่ยวกับเพื่อนนู่นนี่นั่นได้ คือเขากลัวเราเหงา แต่เราก็ต้องรู้ limit ของตัวเองด้วยการไปหาเพื่อน ไม่ใช่ว่าไปทุกวี่ทุกวัน ไม่ใช่ว่าไปเที่ยวหัวหดก้นขวิดโดยไม่สนใจอะไรเลย เขาแค่ต้องการบอกว่าถ้าคุณเหงาคุณไปได้เป็นบางครั้ง นะคะ สาวไทยก็จะตีความว่าเออผัวไม่หวงเออมันเป็นวัฒนธรรมของฝรั่งจริงไม่ใช่ ไม่มีผู้ชายคนไหนหรอกที่อยากเห็นเมีย ออกจากบ้านไปทุกวันแบบนี้นะคะยังไงก็ฝากเรื่องนี้ไว้ ให้สำหรับสาวไทยหลาย ๆ คนที่กำลังหลงแสงสีเสียงหรืออะไรก็คือมันก็เตือนกันไม่ได้นะคะ คือต้องตกผลึกตัวเอง หรือต้องมีประสบการณ์กับตัวเองก่อนถึงจะรู้นะว่าผลลัพธ์มันเป็นยังไง แต่น้องคนนี้โชคดีนะคะ ที่ยังกลับมาเป็นครอบครัวได้เหมือนเดิมนะคุณล่ะคะมีความคิดเห็นกับเรื่องนี้แบบไหนอย่างไรคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะ